แคชช็อป พรีเซนต์
ライソン君の影を照らしてライソン君の姿探すのライソン。
เออสวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ในรายการ ที อาร์ เอ เหมือนตามเคยครับ เฮ้ยเฮียนะใครวะ เฮ้ยวันนี้เราจะมาแนะนำเซิร์ฟกันนะครับ เออแล้วก็มีแขกรับเชิญนะครับ มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่เลย อยู่ไหนครับ
แต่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 
ไหนอยู่ไหนครับ
แต่
อยู่ไหน
แต่แต่
อยู่ไหนวะ
แต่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 จ้าแตกแล้วเว้ย
ไอ้เฮียนี่ทะลึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่เว้ยอ่ะ
เออเห็นละ มาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆจะถ่ายหน้ามึงแนะนำชื่อเขาไป
ผมชื่อเอิร์ธนะฮะ นี่ก็คือเพื่อนผมนะฮะไอ้บักมอน
อื้ออื้อสักทีสักที
ไอไอตอนนี้ก็บักมอนก็มันชอบขัดแล้วด่าผมเลยไม่รู้มันเป็นเรื่องของมันเป็น
อันนี้เราจะมาแนะนำเซิร์ฟกันนะครับ ขอให้มันมีคนเล่นเยอะๆนะครับ โอ้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ละ วันนี้ นี่ก็เป็นจุดเกิดนะครับไอ้ยมึงมาแนะนำด้วย
นะ นี่คือจุดเกิดนะฮะแล้วก็มีนี่ก็คือหัวของแอดมินทุกคนนะฮะ
นี่ครับ
ยกเว้นกู
นี่ครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหัวแอดมินครับ นี่ครับ
แอดมินนะครับคนแรกเริ่มจากคนแรกฮะนี่คนแรกก็คือผมฮะ แอดมินฮะลูกจอนะฮะ
ฮะ นี่แอดมินเอมอนกูเอง
แอดมินก็เอมอนแอดมินเซนยูนะฮะแอดมินแฮก แฮก แฮกศูนย์ศูนย์หนึ่งฮะแอดมินก็ดอฮอสเลยฮะ ซี ที โอ ขีดล่างเจ็ดอะไรของแอดมินแล้วก็เอสไปเดอร์อาร์นะฮะนี่คือแอดมินของประจำเซิร์ฟอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนแอดมินก็ โฟร์ โฟร์ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ นะฮะ
นี่ครับนี่ก็คือรูปปั้นของเรานะครับแบบแบบเออโคตรเท่อะโอ้โห
แอดมินก็เช็คอิน
นี่ครับรูปปั้นกู
เอ้ยเอ้ยอธิบายให้หมดก่อนจ้ะเออมามานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
โอ้โห ไม่คือเลยไม่คือไม่คือไม่คือโอเคอะไรครับ
มานี่มาเลยมานี่เลยมานี่เลยเรายังไม่ได้รีวิวตรงนี้เลย
ไหนรีวิวตรงไหน
ตรงเนี้ยมาเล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 ยยังไม่ได้รีวิวตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออ่านครับ อะไรวะเนี่ย free item
ปีฮะ
free item ครับ
free item นะฮะแล้วก็เข้าไปกันดูกันนะฮะ
นี่ครับ
เนี่ยฮะ
อ้าว
เนี่ยครับนี่คือเนื้อหมู
เฮ้ย กูมาที่ได้ไงวะ อ้าว เอ้ยกูอยู่อยู่ดีก็มาโผล่อย่างนี้ก่อน
เนื้อหมูเนื้อวัว แล้วก็แอปเปิล ชุดเกราะที่เป็นที่เป็นในนี้ฮะ diamond ล้อเล่นฮะ iron จาก iron
นี่ก็เป็นเป็นผสมยานะครับก็มีไม้แจก
ก็ขวานแล้วก็นี่ก็คือที่เผาแล้วก็เล่นสารพัดช่างแม่งฮะ
เอ้ยช่างแม่งเลยนะ นี่ก็เป็นคุกนะครับอู้น่าอยู่เฮ้ยไม่ใช่ละ
และนี่ก็คือนาฬิกาบอกนะฮะ
เป็น
ตอนนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาเก้าสามสิบเก้านาที
ปลั๊กอินนะครับ จุดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไม่ใช่ละ
เจ็ดนะฮะ นะฮะนี่คือการลง plugin นะฮะเนี่ยฮะ
อยู่ไหนวะ นี่ครับดูครับการสร้างของผมเฮ้ยไม่ใช่ของคนอื่นดูครับสร้างโคตรสวยอ่ะดูเดี๋ยวนี่ครับ
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
อยู่ไหนมาหากูก่อน
อยู่เนี่ย
นี่ฮะนี่คือถังขยะ อ้าวแป๊บ
เอา เฮ้ยนี่เออเอา
นี่ก็คือคุกนะฮะสำหรับคนเกรียน
เอา
ใครเกรียนก็ถูกขังไว้ในนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ
โอ้หนึ่งชั่วโมงมึงต้องมาเล่นเซิร์ฟแล้วป่ะเนี่ยชิบหาย
ต่อเล่นนะฮะ ห้านาทีฮะแล้วก็ปล่อยออก ถ้าใครเกรียนฮะก็จะถูกขังไว้อย่างนั้นอ่ะ
ประมาณห้านาทีนะ
แล้วส่วนนี่ก็คือ นี่ก็คือที่เนี้ยเอาไว้
ที่อัพเวล
สำหรับเนี่ย
ที่อัพเวล what the fuck
ไอ้จอน
นี่ครับนี่ก็เป็นที่อัพเวลนะครับโอ้แล้วก็เป็นหัวหน้าแอดมินนะโอ้ยเฮียกูขี้เกียจดูกูไม่ดู
นี่ก็คือหน้าตาของแอดมินฮะยกเว้นผมอะผมขี้เกียจทำ
ไหนวะ เอ้ย เอ้ยมันเอ้า เอ้ย กูมาได้ไงวะ
และนี่ก็ นี่ก็คือเจ้าของของเซิร์ฟนี้ฮะ
ใช่เนี่ยนี่คือเจ้าของครับ
ก็คือ G Mark นะฮะ
จีมาร์ค มาร์คสักกระเบือครับมาร์คสักกระเบือครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมไม่น่าไปทำอะไรเขาเลยเพราะว่าเมื่อวานมีคนเข้าเซิร์ฟแล้วผมไปตีคนในเซิร์ฟผมไม่รู้ครับเล่น
โรคจิตเป็นมึงไง
ก็อยากเล่นนะ
นี่ครับแล้วก็มาดูหน้าของแอดมินชัดๆไอ้ไม่ใช่แอดมินคนอันนั้น
แล้วเขาก็แจก diamond แจก diamond ผมสิ นี่คือโปรโมชั่นพิเศษนะฮะถ้าเกิดใครมาสองคนแรกแอดมินให้อยู่
เฮ้ยสองคนแรกพ่อมึงอะห้าคนแรก
เออให้ห้าคนแรกจะแถมบ้านให้หนึ่ง
หนึ่งหลัง
หนึ่งหลัง
ฟรีเลยข้างในก็ครบเครื่องเครื่องทุกอย่าง
มีเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับนี่ครับกิจกรรม
แล้วกิจกรรมก็ นี่ก็คือกิจกรรมฮะก็ยังสร้างกันยังไม่เสร็จไม่รู้ว่าเสร็จ
ยังไม่ค่อยเสร็จยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับเอา
ตัวเขาเองนะฮะ
นี่ครับนี่ครับโคตรกากครับกิจกรรมไม่โคตรง่ายอ่ะ
เออนี่คือไว้เอาเรือนะฮะส่วนนี้ก็เราจะมา
แล้ว ปิดประตูก่อน
ตอนนี้เราเดี๋ยวผมจะเล่นกิจกรรมให้ดูฮะ
มา
มา
เอ้ย
มา
มันนานเกินไปเปล่าวะกูขอจบคลิปไปไหมเนี่ยมันนานเกิน
อย่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะเอ้ยไม่ใช่คนปิดดีกว่า
มึงอยู่ไหนวะเขาจะจบด้วยท่าสวยๆ
นี่
ไหนอะ โอ้ยเห็นแต่พี่มาร์ค เอ้ยกูก็มีเข็มทิศนี่หว่าชิบหาย
ผิดไปเพื่อ เนี่ยเอ้ยเรียกพี่เรียกพี่มาร์กก่อนพี่มาร์คถ่ายรูปคุณไหม
เฮ้ยไอ้ห่าเล่นเล่นกันโหดอะฟัดลัดดาจบครับบ๊ายบาย